สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ธุรกิจการเงินสมัยใหม่ OXCASH NFT Pro การเริ่มต้นธุรกิจ หนึ่ง เปิดกระเป๋าดิจิทัล สอง ซื้อเหรียญ สาม ลงทะเบียนซื้อ NFT สี่ แนะนำเพื่อนซื้อ NFT เพื่อเพิ่มรายได้เราจำเป็นจะต้องเปิดกระเป๋าดิจิทัล MetaMask หรือ Ox Wallet สอง ซื้อเหรียญโพที่ Bitkub สาม Swap โพเป็น OC ลงทะเบียนซื้อ NFT Pro คุณก็จะได้รับ ไอ ดี ทำธุรกิจ มาดูว่าถ้าเราได้เหรียญมาแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นเงินเอามาซื้อกินซื้อใช้ได้อย่างไร หนึ่ง เปิดกระเป๋า Ox Wallet สอง Swap เหรียญ OC แปลงเป็นเหรียญโพ สาม โอนเหรียญโพจากกระเป๋า Ox Wallet เข้ากระเป๋า Wallet Bitkub เพื่อขายบนกระดานเทรด Bitkub สำเร็จเราก็จะสามารถถอนเงินเข้าบัญชีแอปธนาคารได้ทันที เปิดโอกาสแห่งความร่ำรวย OXCASH NFT Pro วี สาม ธุรกิจคริปโตเคอเรนซี หนึ่ง สร้างเหรียญ สอง สร้างกระดานเทรด สาม สร้างเครื่องขุดสีนักเทรดเดอร์ ห้า เครือข่ายคริปโตเคอเรนซี OXCASH เป็นธุรกิจเครือข่ายคริปโตเคอเรนซี OXCASH ไม่มีความเสี่ยงเริ่มธุรกิจด้วยต้นทุนต่ำไม่ใช่ระดมทุนไม่ผิดกฎหมายจ่ายออก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เก็บไว้ในแพลตฟอร์ม OXCASH เอส เอฟ ที Pro คืออะไรเราเป็นแพลตฟอร์มเครือข่ายไร้ตัวกลาง Decentralized เต็มรูปแบบสั่งการด้วยสัญญาอัจฉริยะที่เรียกว่า Smart Contract สร้างชุมชนนานาชาติบน Polygon Blockchain OXCASH NFT Pro Smart Contract ไม่มีอะไรมากไปกว่า Gateway การชำระเงินที่อำนวยความสะดวกในการชำระ คอมมิชชั่นแบบ Peer to Peer ระหว่างบุคคลต่อบุคคลเราจะเชื่อมโยงผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกและเปิดโอกาสที่ไร้ขีดจำกัดนี่คือระบบเศรษฐกิจการเงินสมัยใหม่ จุดแข็งของ OXCASH F Pro ข้อ หนึ่ง รับรายได้เข้ากระเป๋าส่วนตัวทันทีที่เกิดทุธุรกรรมคือเมื่อมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นรายได้จากการสมัครของสมาชิกจะถูกส่งตรงเข้ากระเป๋าส่วนตัวทันทีไม่มีการเก็บไว้ในระบบรายได้จะเป็นของคุณเท่านั้นทันที จุดแข็งของ OXCASH NFT Pro ข้อ สอง โปร่งใสเป็นสาธารณะแต่คงไว้ซึ่งความเป็นส่วนบุคคลสัญญาอัจฉริยะ Smart Contract นั้นเป็นสาธารณะที่ทุกคนสามารถเห็นรหัสและประวัติการทำการทำธุรกรรมทั้งหมด แต่ไม่ทราบว่าเป็นใครสงวนความเป็นส่วนบุคคล จุดแข็งของ OXCASH NFT Pro ข้อ สาม แผนการตลาดไม่สามารถแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนได้นักพัฒนา OXCASH NFT Pro ได้ใช้สัญญาอัจฉริยะทั้งที่ทำงานด้วยตัวเองบน Polygon Blockchain ซึ่งไม่สามารถแก้ไขได้แผนการตลาดการจ่ายคอมมิชชั่น OXCASH NFT Pro จึงจ่ายแบบนี้ตลอดไป จุดแข็งของ OXCASH เอฟ ที Pro ข้อ สี่ เป็นตัวเลือกที่ดีกว่าการเทรด OXCASH NFT โฟร์ ไม่ใช่การเทรดเราเป็นสัญญาอัจฉริยะทรัพย์สินทั้งหมดของคุณจะถูกเก็บไว้ในกระเป๋าเงินของคุณโดยอัตโนมัติ คุณเท่านั้นที่จัดการมันด้วยตัวเอง จุดแข็งของ OXCASH NFT Pro ข้อ ห้า Rebooking จาก สี่ รหัสสุดท้ายโดยอัตโนมัติจึงไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องการหมดอายุของแต่ละสล็อตที่เราเปิดจึงเป็นการสร้างทรัพย์สิน แต่รับรายได้ตลอดไปในทุกสล็อตแบบ Passive Income จุดแข็งของ OXCASH NFT Pro ข้อ หก ลงทุนต่ำที่ สิบ ยู เอส ดี ที หรือ สามร้อยห้าสิบ บาท แต่สามารถขยับและรับรายได้สูงสุด ไม่มีขีดจำกัดจ่ายออก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรายได้ตลอดชีพ อีกทั้งยังสามารถขยายตลาดได้ทั่วโลก เป็นเครือข่ายชุมชนนานาชาติ จุดแข็งของ OXCASH NFT Pro ข้อ เจ็ด รับรายได้ต่ำสุด สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และสูงสุด ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ช่วยคน สิบสี่ คนต่อการสมัครใหม่ หนึ่ง User OXCASH NFT Pro มีแผนการตลาดที่เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนแต่จ่ายออก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ขาดและไม่เกินไม่มีปัญหาการจ่ายทั้งตอนนี้และอนาคต เพราะไม่โอเวอร์ฟรี เว็บ สามจุดศูนย์ โลกของการตลาดยุคใหม่เว็บ สามจุดศูนย์ คือแนวคิดของเว็บไซต์ในอนาคตที่จะเอื้อให้ผู้ใช้งานได้สิทธิ์ความเป็นเจ้าของสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างสมบูรณ์ โดยจะเป็นเว็บที่มีความอัจฉริยะมากขึ้น สามารถทำงานได้แบบอัตโนมัติและเชื่อมต่อกับพวกเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ Blockchain ได้ด้วย โดยคนจะเรียกว่าเป็น The Next Era of the Internet ย้อนกลับไปนับตั้งแต่ World Wide Web ได้ถือกำเนิดขึ้นในวงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โลกอินเทอร์เน็ตก็ได้มีการพัฒนาการอยู่เรื่อยมา จากที่เคยเป็นเพียงเว็บไซต์ในการหาข้อมูลมันก็ได้รู้ให้แก่กันและกัน และในปัจจุบันมันกำลังจะพัฒนาไปสู่โลกของอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นยุคของเว็บ สามจุดศูนย์ หรือเว็บ สาม นั่นเอง NFT Non-Fungible Token เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลประเภทหนึ่งที่อยู่บนเทคโนโลยีบล็อกเชน โดยจะใช้โทเค็นในการแสดงความเป็นเจ้าของการที่สินทรัพย์ใดๆที่มี NFT นั้นจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีเพียงชิ้นเดียวและไม่สามารถทำซ้ำหรือหามาทดแทนได้ เพราะข้อมูลนั้นถูกบันทึกอยู่ในระบบบล็อกเชน สล็อต in OXCASH NFT Pro ขนาดการลงทุน NFT ของแต่ละสล็อต สล็อตที่ หนึ่ง สิบ ยู เอส ดี ที หรือ สามร้อยห้าสิบ บาท สล็อตที่ สอง ยี่สิบห้า ยู เอส ดี ที สล็อตที่ สาม ห้าสิบ ยู เอส ดี ที สล็อตที่ สี่ หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที สล็อตที่ ห้า สองร้อยห้าสิบ ยู เอส ดี ที หนูสล็อตที่ หก ห้าร้อย ยู เอส ดี ที สล็อตที่ เจ็ด หนึ่งพัน ยู เอส ดี ที สล็อตที่ แปด สองพันห้าร้อย ยู เอส ดี ที สล็อตที่ เก้า ห้าพัน ยู เอส ดี ที สล็อตที่ สิบ หนึ่งหมื่น ยู เอส ดี ที สล็อตที่ สิบเอ็ด สองหมื่นห้าพัน ยู เอส ดี ที สล็อตที่ สิบสอง ห้าหมื่น ยู เอส ดี ที สล็อตที่ สิบสาม หนึ่งแสน ยู เอส ดี ที สล็อตที่ สิบสี่ สองแสนห้าหมื่น ยู เอส ดี ที สล็อตที่ สิบห้า ห้าแสน ยู เอส ดี ที เป็นเงินบาท สิบเจ็ด ล้านบาท รายได้ สี่ ช่องทาง หนึ่ง ค่าแนะนำตรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้แนะนำจะได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าแนะนำโดยตรงจ่ายทันทีและอัตโนมัติ สอง ค่าบริหารองค์กร ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ upline ในถังองค์กรทั้ง สี่ ชั้นจะได้รับรายได้จ่ายทันทีและอัตโนมัติ สาม ค่า unit level สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละ ไอ ดี จะกระจายไปยัง สิบ ระดับหมายความว่าจะถูกวางจนถึงระดับ สิบ และคุณจะได้รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากแต่ละตำแหน่ง สี่ กองทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ โบนันซ่าสำหรับ สองเปอร์เซ็นต์ จ่ายคืนเป็นรางวัลเช่นมือถือ iPhone รถเก๋ง เอ็ม จี สองเปอร์เซ็นต์ การท่องเที่ยวที่จะพาให้คุณเพลิดเพลินกับชีวิตอิสระที่ไร้ขอบเขต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ากองทุนเป็นการทำบุญ น้องแคสจะยกตัวอย่างการลงทุนที่คุณสามารถรับค่าคอมมิชชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นตามจำนวนการลงทุนของแต่ละสล็อตสล็อตที่ หนึ่ง ตัวเราลงทุนที่ สิบ ยู เอส ดี ที เราไปชวนนาย A และได้เล่าโอกาสให้นาย A ฟัง นาย A พอได้ฟังนาย A ก็อับตะกร้าตามเรามาทันทีที่เกิดคำสั่งซื้อค่าคอมมิชชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าแนะนำตรงสั่งจ่ายเข้ากระเป๋า Ox Wallet สามเหรียญคูณ สามสิบห้า บาทเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า บาท คิดว่าพอใช้ไหมคะ ถ้าไม่พอใช้น้องแคทแนะนำเพิ่มขนาดการลงทุนที่คุณสามารถรับค่าคอมมิชชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นตามจำนวนการลงทุนของแต่ละสล็อตสล็อตที่ สี่ เราลงทุนที่ หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที เราไปชวนนาย A และได้เล่าโอกาสให้นายเอกฟังนาย A พอได้ฟังนาย A ก็อัพตะกร้าตามเรามาทันทีที่เกิดคำสั่งซื้อค่าคอมมิชชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าแนะนำตรงสั่งจ่ายเข้ากระเป๋า Ox Wallet สามสิบ เหรียญคูณ สามสิบห้า เท่ากับ หนึ่งพันห้าสิบ บาท คิดว่าพอใช้ไหมคะ ถ้ายังไม่พอใช้น้องแคทแนะนำเพิ่มขนาดการลงทุนที่คุณสามารถรับค่าคอมมิชชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นตามจำนวนการลงทุนของแต่ละสล็อตสล็อตที่ เจ็ด เราลงทุนที่ หนึ่งพัน ยู เอส ดี ที เราไปชวนนาย A และได้เล่าโอกาสให้นายเอกฟังนาย A พอได้ฟังนาย A ก็อัพตะกร้าตามเรามาทันทีที่เกิดคำสั่งซื้อทันทีที่เกิดคำสั่งซื้อ ค่าคอมมิชชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าแนะนำตรงสั่งจ่ายเข้ากระเป๋า Ox Wallet สามร้อย เหรียญคูณ สามสิบห้า บาท เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท คิดว่าพอใช้ไหมคะ ถ้ายังไม่พอใช้ยังน้องแคทแนะนำแนะนำเพิ่มขนาดการลงทุนที่คุณสามารถรับค่าคอมมิชชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นตามจำนวนการลงทุนของแต่ละสล็อตสล็อตที่ สิบ เราลงทุนที่ หนึ่งหมื่น ยู เอส ดี ที เราไปชวนนาย A และได้เล่าโอกาสให้นาย A ฟัง นาย A เขาได้ฟัง นาย A ก็อัพตะกร้าตามเรามาทันทีที่เกิดคำสั่งซื้อค่าคอมมิชชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าแนะนำตรงสั่งจ่ายเข้ากระเป๋า Ox Wallet สามพัน เหรียญคูณ สามสิบห้า เท่ากับ หนึ่งแสนห้าพัน บาท คิดว่าพอใช้ไหมคะ ถ้ายังไม่พอใช้น้องแคทแนะนำเพิ่มขนาดการลงทุนที่คุณสามารถรับค่าคอมมิชชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นตามจำนวนการลงทุนของแต่ละสล็อตสล็อตที่ สิบสาม เราลงทุนที่ หนึ่งแสน ยู เอส ดี ที เราไปชวนนาย A และได้เล่าโอกาสให้นายเอกฟังนาย A พอได้ฟังนาย A ก็อัพตะกร้าตามเรามาทันทีที่เกิดคำสั่งซื้อค่าคอมมิชชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าแนะนำตรงสั่งจ่ายเข้ากระเป๋า Ox Wallet สามหมื่น เหรียญคูณ สามสิบห้า บาท เท่ากับ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท คิดว่าพอใช้ไหมคะ น่าจะพอแล้วนะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างการลงทุนที่เราสามารถรับค่าคอมมิชชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นตามขนาดการลงทุนของแต่ละสล็อต รายได้จากค่าผังองค์กรจ่าย สี่ ชั้นลูกตรงเท่านั้น ตัวอย่างสล็อตที่ หนึ่ง เราแนะนำนาย A กับ B ระบบจัดวางในชั้นที่ หนึ่ง ชั้นที่ หนึ่ง จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณ สอง เท่ากับ หนึ่ง เหรียญหรือ สามสิบห้า บาท เราแนะนำนาย ซี ดี อี เอฟ ระบบจัดวางให้ในชั้นที่ สอง ชั้นที่ สอง จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่ง คูณ สี่ เท่ากับ สี่ เหรียญหรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เราแนะนำอีก แปด คนระบบจัดวางในชั้นที่ สาม ชั้นที่ สาม จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คูณ แปด เท่ากับ หนึ่ง สอง เหรียญหรือ สี่ร้อยยี่สิบ บาท เราแนะนำอีก สิบหก คนระบบจัดวางในชั้นที่ สี่ ชั้นที่ สี่ จ่าย สิบสอง เม็ด ระบบเก็บ สี่ เม็ดสุดท้ายเอาไว้ rebooking ชั้นที่ สี่ จ่าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองจุดห้า คูณ สิบสอง เท่ากับ สามสิบ เหรียญหรือ หนึ่งพันห้าสิบ บาท ครบรอบ สามสิบ เม็ด รวม สี่ ชั้นเราจะได้รับ สี่สิบเจ็ด เหรียญคูณ สามสิบห้า เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า บาท ระบบ rebooking ของแต่ละสล็อต ตัวอย่างสล็อตที่ หนึ่ง เราลงทุนที่ สิบ ยู เอส ดี ที เราแนะนำนาย A กับ B ระบบจัดวางในชั้นที่ หนึ่ง เราจะเห็นข้อแตกต่างระหว่างนาย A กับ B นาย A แนะนำคนได้มากกว่านาย B เพราะนาย A อาตัวเองเข้าปลักกับระบบการเรียนรู้ของระบบ จี เอส ที เก้าสิบห้า Thailand ก็ทำให้นาย A มีความรู้ความสามารถรู้และเข้าใจวิธีสร้างรายได้จากแพลตฟอร์ม OXCASH ครบรอบ สามสิบ เม็ดก่อนนาย B ใต้นาย B ยังว่างอยู่ ระบบจัดวางทันทีนาย A rerun ก่อน A ได้รับค่าสร้างผังใหม่จาก สี่ เม็ดสุดท้ายจ่าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองจุดห้า คูณ สี่ เท่ากับ สิบ เหรียญนอกจากเราได้มา สิบ เหรียญระบบจ่ายให้นาย B ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เหรียญระบบจ่ายให้ upline สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ Unilevel สิบ ชั้นจ่ายชั้นละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลูกตรงเท่านั้นตัวอย่างเราลงทุนที่ สิบ ยู เอส ดี ที หรือ สามร้อยห้าสิบ บาท ชั้นที่ หนึ่ง เราแนะนำ สิบ คนเท่ากับ สิบ คูณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ สิบ เท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์ ชั้นที่ สอง จาก สิบ ไอ ดี จะแตกขยายออกเป็น หนึ่งร้อย ไอ ดี ชั้นที่ สาม จาก หนึ่งร้อย ไอ ดี จะแตกขยายออกเป็น หนึ่งพัน อิดชั้นที่ สี่ จาก หนึ่งพัน ไอ ดี จะแตกขยายออกเป็น หนึ่งหมื่น ไอ ดี ชั้นที่ ห้า แตกขยายออกเป็น หนึ่งแสน ไอ ดี แค่ชั้นที่ ห้า เราจะได้รับ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ชั้นที่ หก จาก หนึ่งแสน อิดแตกขยายออกเป็น หนึ่ง ล้านอิดชั้นที่ เจ็ด จาก หนึ่ง ล้านอิดแตกขยายออกเป็น สิบ ล้านอิดชั้นที่ แปด จาก หนึ่งร้อย ล้านอิดชั้นที่ เก้า จาก หนึ่งร้อย ล้านอิดแตกขยายออกเป็น หนึ่งหมื่น ล้าน ไอ ดี เราจะได้รับ หนึ่ง ล้านดอลลาร์รวมจ่าย สิบ ชั้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้าน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์คูณ สามสิบห้า เท่ากับ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท สี่ ค่า refund หรือกองทุน สองเปอร์เซ็นต์ พัฒนาระบบ สองเปอร์เซ็นต์ ท่องเที่ยวดูไบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ การกุศลสำหรับงาน โอ จี เอ ที่ผ่านมาเขาก็มีแจกรถ เอ็ม จี หนึ่ง รางวัลแจกมือถือ ซัมซุง ยี่สิบ เครื่องมีการรับเข็มตำแหน่งนอกจากได้เงินเรายังได้กินเที่ยวได้ไปเที่ยวแก่งสามชันล่องแก่งไปดินเนอร์บนตึกที่สูงที่สุดที่พัทยาปาร์คชั้นที่ ห้าสิบสาม รับประทานอาหารกันอย่างมีความสุข ถ้าไม่ทำ OXCASH ก็คงไม่มีโอกาสแบบนี้ตัวอย่างผู้ที่มีรายได้ในแผนการตลาด OXCASH NFT Pro v.3 คุณสพันธ์บำเพ็ญรายได้จาก ไอ ดี เดียวของท่านรับไป หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบเก้า บาท ไอ ดี สองร้อยยี่สิบ อยู่สล็อต สิบ แนะนำ ห้าสิบสี่ คน profit สี่หมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญ เฮียพรชัยอัศรางชัยรายได้จาก ไอ ดี เดียวของท่านรับไป สามล้านสองหมื่นหนึ่งพันแปดสิบเจ็ด บาท ไอ ดี สองร้อยสี่สิบ อยู่สล็อต สิบ แนะนำ สิบสี่ คน profit แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญ คุณสุภาวดีศรีมาลาหรือราชินี OXCASH รายได้จาก ไอ ดี เดียวของท่านรับไป หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบสาม บาท อยู่สล็อต สิบ แนะนำ เจ็ดสิบห้า คน profit หกหมื่นห หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า เหรียญ คุณนรายาโคตรัตน์หรือโค้ชจุ๋มรายได้จาก ไอ ดี เดียวของท่านรับไป สี่ล้านสองแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาท อยู่สล็อตสิบแนะนำ สี่สิบหก คน profit หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบหก เหรียญ คุณตะวันสุขแก้วรายได้จาก ไอ ดี เดียวของท่านรับไป สี่ล้านสามแสนสามหมื่นหกพันหกสิบเจ็ด บาท อยู่สล็อตสิบแนะนำ ยี่สิบเก้า คน profit หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญ คุณธิราพรไรเยอร์หรือโค้ชกิฟซี่รายได้จาก ไอ ดี เดียวของท่านรับไป เจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาท อยู่สล็อตสิบแนะนำ สองร้อยยี่สิบแปด คน profit หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบเก้า เหรียญ บอสสวงดีวงท่านทำรายได้อันดับหนึ่งของโลก รายได้จาก ไอ ดี เดียวของท่านรับไป เก้าล้านหกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสาม บาท อยู่สล็อตสิบแนะนำ หนึ่งร้อยเก้า คน profit สองแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบเก้า เหรียญ สี่หัวใจหลักสู่ความสำเร็จในธุรกิจ OXCASH หนึ่ง platform จ่ายทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โปร่งใสตรวจสอบได้ ปลอดภัยสัญญาอัจฉริยะ rebooking ลงทุนต่ำรับรายได้ไม่มีขีดจำกัด สอง จี เก้าสิบห้า Thailand ระบบช่วยสนับสนุนทีมสภากาแฟห้องเรียนรู้ โอ พี พี Training ออฟไลน์ออนไลน์โปรท่องเที่ยวประกาศกิรยติคุณ สาม ทีมพาทีมทำพาทีมเข้าเรียนรู้ทำให้ทีมดูดูทีมทำให้คำปรึกษา สี่ คุณวิธีที่จะทำให้คุณสำเร็จและสามารถรับคอมมิชชั่นได้ง่ายๆลงทุนกับตัวเองลงทุนเงินสร้างผลลัพธ์สร้างหลักฐานคุณอาจจะซื้อ iPad หรือทองลงทุนกับเวลาเข้าเรียนรู้จดบันทึกจดไม่ได้ให้จำจำไม่ได้ก็ให้จดพบปัญหาปรึกษาผู้นำทำตามผู้นำถ้าวันนี้คุณบอกถ้ายังแนะนำคนไม่ได้ก็อับตะกร้าติด upline ไว้พราวคนในผังองค์กรของ upline จะกลายเป็นของคุณครึ่งหนึ่งรายได้ของ upline จะกลายเป็นของคุณครึ่งหนึ่งแล้วช่วยกันสร้างทีมการตัดสินใจครั้งที่ยิ่งใหญ่มันคือโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่และโอกาสที่จะมีบ้านหลังใหม่ โอกาสที่จะมีรถคันใหม่โอกาสที่จะไปท่องเที่ยวและมีเงินเก็บที่มากพอตอนเกษียณ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะไม่ทำคุณก็จะมีชีวิตแบบเดิมๆไม่เปลี่ยนแปลงไม่รวยไม่มีเงินเก็บที่มากพอ
World of digital finance.